ทีมงานทีบีค่ะ FC ขอมาบอกถ่ายทีมงานทีบีให้หน่อยนี่มาแล้วนะคะ ทีมงานทีบี สามหัวเรือลากจูงท่านผู้ชมตอนนี้น้ำลงมานิดนึง น้ำมันขึ้นขึ้นลงลง แล้วก็เรือโป๊ะลำเล็กด้วย สามหัวเรือลากก็ไหว เรือโป๊ะสี่ลำนะคะลำเล็กนะคะ วิ่งสบายสบาย น้ำเดี๋ยวก็ลงเดี๋ยวก็ขึ้น ตามกระแสน้ำของแม่น้ำตามทะเลหนุนประมาณนี้นะคะท่านผู้ชม